โบกี้ได้รับรางวัลอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
ได้รับรางวัล Best Music of the Year สาขา FeMale Artist ค่ะ
จากเพลง
จากเพลงวาดไว้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนที่แบบขึ้นไปรับ
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> ปกติไม่ค่อยตื่นเต้นค่ะ แต่วันนี้รู้สึกว่า เหมือนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้วาดไว้จริงๆค่ะ ว่าจะมีโอกาสได้รางวัลนี้ค่ะ ขอบคุณโตตี้มากๆค่ะ
เห็นคนที่เข้าชิงแต่ละคนก็คิดไหมว่าแบบอาจจะเป็นเราเพราะว่าแต่ละคนก็แบบ
ไม่ ไม่คิด <laughs> รู้สึกว่า รางวัลครั้งนี้ก็ทุกสาขาของรางวัลมีความหลากหลายมากๆค่ะ มีศิลปินหลายท่านที่ เรียกได้ว่าแตกต่างกันมากๆ คือเดายากมากว่าจะเป็นใคร เพราะว่าทุกคนมีดีในแบบของตัวเองจริงๆค่ะ
พี่มีคำถามฝากโบกี้ไหมคะ
ไม่มี ได้เลย สบายมาก
อัปเดตผลงานบิโบกี้หน่อยหลังจากคอนเสิร์ตตอนนี้แบบกำลังมีโปรเจกต์เตรียมตัวทำอะไรหรือเปล่าคะ
มีโปรเจกต์อะไร ไม่มี อ๋อ ตอนนี้จริงๆยังไม่มีอะไรค่ะ แต่ว่า เหมือนจะมีเพลงใหม่ แต่ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไร เพราะว่ายังไม่ได้แต่งขอบคุณค่ะ
เห็นแบบวันนี้มีแบบหลากหลายค่ายอะไรมารวมกันโบกี้เป็นยังไงบ้างเห็นแบบศิลปินมารวมกันในงานประกาศรางวัล
รู้สึกเป็นดีใจที่ได้เป็นจุดเล็กๆ เป็นส่วนหนึ่งของวงการดนตรีค่ะ วงการ T-Pop ค่ะ ก็ happy มากๆที่วงการ T-Pop ก้าวไกลแล้วก็ยกระดับไปอีกขั้นขนาดนี้ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินหญิงที่รันวงการตลอดปีที่ผ่านมาปล่อยผลงานรัวๆเลย หลายคนมองว่าเป็นตัวมารดาของ T-Pop เลยในปีนี้
หนูไม่ใช่ตัวมารดาเลยค่ะ เป็นตัวมารยามากกว่า <laughs> ไม่ใช่มารดา มันตัวมารดาตัวมัมปกติเขาจะต้องแบบมีความมั่นใจ ซึ่งลึกๆทุกคนที่ติดตามจริงๆน่าจะรู้ว่าเป็นคนแบบ ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยเขาเป็นตัวมารยาละกันค่ะ มารยาว่าแบบเรามั่นใจมากๆอะไรเงี้ย ก็ดีใจที่ อย่างน้อยเป็นส่วนหนึ่งในการได้ส่งเสริมให้คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองได้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
รางวัลนี้เป็นแรงผลักดันในการทำงานให้เรายังไงบ้างคะการที่แบบเป็นศิลปินแล้วแบบได้รับรางวัลบางอย่างมันเสริมสร้างกำลังใจยังไงบ้าง
หนูยังตกใจอยู่เลยอะ แค่ชื่อหนูได้มีโอกาสเข้าชิง ไม่ว่าจะแบบ ตำแหน่งใดก็ตามหนูรู้สึกว่าแค่นั้นมันเป็นแรงผลักดันมากๆแล้วค่ะ ว่าเรา ทำสิ่งนี้ได้ดี แล้วก็เราสมควรที่จะทำมันต่อไป แต่ว่าการที่ได้รางวัลอันนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็เป็นเกียรติมากๆที่แฟนเพลง แล้วก็ หลายๆคนเล็งเห็นถึงผลงานที่ตั้งใจทำจริงๆค่ะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆจริงๆค่ะ ที่ ช่วยกันสนับสนุนค่ะ
ขอบคุณค่ะ